สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำโดรนใช้เองกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการบินให้ดู และก็จะให้ดูภาพมุมสูงที่เราถ่ายออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นตอนท้ายคลิปก็จะมาแสดงวิธีทำให้ดูว่าเราทำกันยังไงนะครับ ไปดูกันไปบินโดรนกันก่อน โอเคครับ landing แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูภาพมุมสูงกันว่าออกมาประมาณไหนครับผม นี่ครับภาพที่ได้ก็จะประมาณโดรนน้อยๆเลยครับ ภาพก็สั่นไหวพอสมควรอยู่ที่เราจะถือไม้ไผ่นิ่งขนาดไหนครับ จะหมุนซ้ายหมุนขวายกสูงยกต่ำได้ตามสะดวกเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับจะได้ภาพมุมที่แปลกตาสูงขึ้นนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะให้ดีติดไม้กันสั่นไว้ที่กล้องโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะเลยครับผม ดูวิธีการทำโดรนใช้เองกันนะครับ ก็หาไม้ไผ่มาลำหนึ่งแล้วก็เราก็บากมันให้เป็นร่องอย่างนี้นะครับ เพื่อจะได้เวลาเราวางโทรศัพท์ จะได้ไม่เคลื่อนที่หรือไม่กลิ้งนะครับ ถ้าจะเพิ่มความหวาดเสียวนะครับ ก็ขอให้ใช้ iPhone 11 นะครับ มันจะหวาดเสียวเพิ่มเป็น 2 เท่านะครับผม <laughs> แล้วก็ความสูงแต่ละลำนะครับ ก็ไปเลือกตัดเอาได้เลยนะครับ สูงเท่าไหร่จะให้บินสูงขนาดไหนก็เลือกเอาเลยครับลำขนาดไหน จะใช้กี่ลำก็ได้นะครับ ผมลองไปทำกันดูครับ จะได้ภาพมุมมองที่แตกต่างแปลกๆตากันออกไปครับผม